สวัสดีค่ะ คุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าทุกท่าน ซีมาแล้วค่ะ วันนี้ซีมีเรื่องสำคัญที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราโดยตรงเลยค่ะ หลายคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าทำยังไงถึงจะอายุยืนแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ วันนี้ซีมีคำตอบมาให้ค่ะ เรื่องที่ซีจะมาเล่าวันนี้ก็คือ ผลไม้ที่ช่วยเพิ่มอายุยืนสำหรับผู้สูงวัยค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะ ซีจะเล่าแบบบ้านๆ เข้าใจง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะน่าเบื่อเลยค่ะ เพราะผลไม้เนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง แถมอร่อยอีกต่างหาก แต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกัน ซีมีเรื่องสำคัญจะบอกค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของคลิปนี้อยู่ตรงท้ายคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้จบนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนล่ะ แล้วก็ถ้าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้า ดูแล้วชอบคลิปนี้ หรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะคะ ซีจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้มาฝากกันอีกบ่อยๆ ค่ะ คุณตาคุณยายคะ คุณลุงคุณป้าคะ ซีเข้าใจเลยค่ะ ว่าหลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ซีจะมาพูดเรื่องผลไม้ทำไมกันนะ แค่ผลไม้มันจะช่วยอะไรได้ขนาดนั้นเลยหรอ ซีจะบอกว่าผลไม้นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่วิเศษมากๆ ที่ธรรมชาติสร้างมาให้เราเลยนะ ลองคิดดูสิคะคุณตาคุณยาย เวลาที่เราไปเดินตลาด หรือตามซูเปอร์มาร์เก็ต เราจะเห็นผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอสีส้มสวย ส้มลูกกลมๆ แอปเปิลสีแดงสดใส กล้วยหอมทองอร่อยๆ หรือแม้กระทั่งเบอร์รี่หลากสีสันน่ากิน ผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รสชาติอร่อยชื่นใจอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือขุมทรัพย์ของสารอาหารดีๆเลยค่ะ ในผลไม้แต่ละลูกแต่ละชิ้นมันอัดแน่นไปด้วยวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีที่ช่วยให้เราไม่เป็นหวัดง่ายๆ วิตามิน เอ ที่บำรุงสายตา หรือวิตามินอื่นๆอีกมากมาย นอกจากวิตามินแล้วยังมีแร่ธาตุสำคัญสำคัญอย่างโพแทสเซียมที่ช่วยเรื่องหัวใจ หรือธาตุเหล็กที่ช่วยให้เลือดดี มาถึงช่วงสำคัญที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ ซีจะพาคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าไปรู้จักกับพระเอกของเราในวันนี้ นั่นก็คือผลไม้เด่นๆ ที่ช่วยให้เราอายุยืนยาวอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ แต่ละชนิดนี่หาทานไม่ยากเลยนะคะ แถมอร่อยด้วย มะละกอ โอ้โห มะละกอนี่ถือเป็นสุดยอดผลไม้เลยนะคะ คุณตาคุณยาย สีชอบมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมะละกอสุกสีส้มๆหวานฉ่ำหรือมะละกอดิบ เอามาทำส้มตำก็อร่อยเด็ดทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะมะละกออุดมไปด้วยวิตามินซีสูงปรี๊ดที่ช่วยให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งสดใสเหมือนสาวๆหนุ่มๆเลยค่ะแถมยังมีวิตามิน เอ กับเบต้าแคโรทีนที่ช่วยบำรุงสายตาให้ดีไม่พร่ามัวง่ายๆนะคะที่สำคัญเลยคือมะละกอมีเอนไซม์ปาเป็นที่ช่วยย่อยอาหารและมีกากใยเยอะมากๆค่ะใครที่มีปัญหาท้องผูกถ่ายยากลองทานมะละกอสุกเป็นประจำนะคะรับรองว่าระบบขับถ่ายจะดีขึ้นถ่ายคล่องสบายท้องแน่นอนค่ะลองทานมะละกอทุกวันดูนะคะจะรู้สึกเบาตัวสบายท้องมากๆเลยค่ะกล้วยกล้วยนี่แหละค่ะผลไม้ที่อยู่คู่บ้านคู่ครัวของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรทานได้ทุกวันไม่มีเบื่อเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะกล้วยมีโพแทสเซียมสูงมากๆค่ะซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยจะช่วยบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรงและช่วยควบคุมความดันโลหิตไม่ให้สูงเกินด้วยค่ะนอกจากนี้กล้วยยังมีใยอาหารเยอะมากๆค่ะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีไม่แพ้มะละกอเลยนะคะที่เด็ดไปกว่านั้นคือกล้วยยังช่วยให้เราอารมณ์ดีด้วยค่ะเพราะมีสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างสารแห่งความสุขในสมองของเราพอเราทานกล้วยแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจไม่เครียดง่ายๆค่ะลองทานกล้วยวันละลูกสองลูกดูนะคะรับรองว่าชีวิตจะดีๆแน่นอนค่ะ แอปเปิลคุณตาคุณยายเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่ากินแอปเปิลวันละลูกหมอต้องไหม้ไหมคะสีว่าสุภาษิตนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะแอปเปิลนี้มีประโยชน์สารพัดเลยนะคะโดยเฉพาะใยอาหารที่สูงมากๆค่ะใยอาหารในแอปเปิลเนี่ยจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดของเราซึ่งเป็นทีนี้มาถึงหัวข้อสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามไปนะคะคุณตาคุณยายนั่นก็คือเคล็ดลับการทานผลไม้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ การทานผลไม้ให้ถูกวิธีจะช่วยให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วนและเห็นผลดีต่อสุขภาพของเรามากขึ้นไปอีกค่ะ ทานแบบหลากหลายคุณตาคุณยายคะอย่าทานแค่ผลไม้ชนิดเดียววนไปวนมานะคะเช่นวันนี้มะละกอพรุ่งนี้มะละกอมะรืนก็ยังมะละกออีกแบบนี้ไม่ดีค่ะเพราะผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุที่ไม่เหมือนกันค่ะเหมือนกับเรากินข้าวกับกับข้าวหลายๆอย่างเราถึงจะได้สารอาหารครบถ้วนใช่ไหมคะผลไม้ก็เหมือนกันค่ะลองสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ทานมะละกอพรุ่งนี้ทานกล้วยอีกวันเป็นส้มหรือบางวันอาจจะหาแอปเปิลมาทานบ้างก็ได้ค่ะการทานหลากหลายจะช่วยให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและสมดุลค่ะ ทานแบบสดๆ ถ้าเป็นไปได้ซีอยากให้คุณตาคุณยายทานผลไม้แบบสดๆ เลยค่ะ คือไม่ต้องผ่านการแปรรูป หรือเอาไปคั้นเป็นน้ำเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราทานผลไม้สดๆ เนี่ย เราจะได้รับวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหารที่ครบถ้วนเต็มที่เลยค่ะ บางทีถ้าเราเอาไปคั้นเป็นน้ำ วิตามินบางชนิดก็อาจจะสลายไป หรือเราก็จะไม่ได้ใยอาหารที่สำคัญ ที่ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ แถมบางทีน้ำผลไม้ที่ขายกัน ก็มีน้ำตาลเยอะเกินไปอีกด้วยค่ะ เลือกทานผลไม้สดๆ เคี้ยวเพลินๆ ดีที่สุดค่ะ ทานให้พอดี ผลไม้มีประโยชน์ก็จริงค่ะคุณตาคุณยาย แต่ก็เหมือนทุกอย่างในโลกนี้นะคะ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีค่ะ ผลไม้เนี่ยมีน้ำตาลธรรมชาติของมันอยู่ค่ะ ถึงจะเป็นน้ำตาลที่ดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าทานมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ โดยเฉพาะคุณตาคุณยายที่เป็นเบาหวาน หรือมีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน ควรปรึกษาคุณหมอ หรือนักโภชนาการก่อนนะคะ ว่าควรทานปริมาณเท่าไหร่ แต่สำหรับคนทั่วไป ซีแนะนำว่าวันละ สองถึงสาม ส่วนก็เพียง ซีหวังว่าเรื่องที่ซีเล่ามาวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ จะเห็นว่าการดูแลสุขภาพให้ดี การมีอายุยืนยาวอย่างมีความสุข ไม่ใช่เรื่องที่ยาก หรือต้องลงทุนอะไรมากมายเลยค่ะ แค่เราเริ่มต้นง่ายๆ จากการเลือกทานอาหารดีๆ โดยเฉพาะผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเรา หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง แถมอร่อยอีกต่างหาก ซีอยากให้คุณตาคุณยายจำประโยคนี้ไว้นะคะว่า เรากินอะไรก็เป็นอย่างนั้นค่ะ การเลือกทานผลไม้ที่มีประโยชน์เป็นประจำ ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราแข็งแรง สดชื่น มีพลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นเหมือนการลงทุนเพื่ออนาคตของเรา ให้เรามีอายุที่ยืนยาวอย่างมีความสุข ได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆค่ะ ลองนำเคล็ดลับดีๆ ที่ซีแนะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ซีเชื่อว่าทุกคนจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกับสุขภาพของตัวเอง